คือคนเป็นอันมากในเวลานี้ เมื่อได้สัมผัสกันกับรสอันสูงสุดของวัตถุนิยม ทางเนื้อทางหนังมากขึ้น ทิฏฐิความคิดเห็นก็เปลี่ยนไป ในทางที่เป็นกิเลสมากขึ้นและรุนแรงขึ้น ตกเป็นทาสของ ความอร่อยทาง เนื้อหนัง ตามทิฏฐินั่นแล้วมันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ปรองดองอะไรกันไม่ได้ ก็มีแต่ข้อขัดแย้ง มีความขัดแย้งมากขึ้น โลกนี้ก็เต็มไปด้วยเสนียดจันไร คือสิ่งขัดแย้งทั้งหลายนั่นย่อมเป็นเสนียดจันไรอยู่ในตัวมันเอง จะทำลายใครเมื่อใดก็ได้ เราอย่าชอบในการที่สร้างความขัดแย้งกันขึ้นมา เราจะชอบการปรับปรุงความเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยให้ทิฏฐิของเรานั้น เปลี่ยนได้ ไปตามเหตุผลของความถูกต้อง อย่ายึดมั่น อย่างที่เรียกว่ากระต่ายขาเดียว แล้วก็ยึดมั่นอย่างที่ เป็นครั้งแรกแล้วก็ยึดมั่น นี่เป็น เรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็ในยุคแรกๆคือที่ยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชน ท่านจึงมีหลักธรรมะหรือศีลธรรม ให้เด็กๆเชื่อ บิดามารดาครูบาอาจารย์หรือพระศาสนาไปก่อน มันปลอดภัยกว่า ถึงกับพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าบุตรที่ประเสริฐที่สุดนั่นคือบุตรที่เชื่อฟัง ไม่ได้ตัดไปถึงบุตรที่สวยงามเฉลียวฉลาด อะไรทำนองนั้นแต่ทรงย้ำข้อบุข้อที่ว่าเชื่อฟัง ประเสริฐที่สุดสำหรับการเป็นบุตรเพราะว่ายังเล็กอยู่นั่นเอง ทีนี้ก็ลองพิจารณาดูถึงข้อที่ว่า ผัสสะมันสร้างทิฏฐิ และได้ เป็นมากขึ้นมากขึ้นอย่างไร ถ้า เขาถามว่าอะไร ดีที่สุดสำหรับเราให้เราเลือก เราก็จะเลือกเอา สิ่งที่มันได้อย่างอกอย่างใจไปเสียหมดนั่นแหละว่าดีที่สุด จริงไหมคอยลองคิดดู ว่า มันได้อย่างใจไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละมันดีที่สุด เราก็จะคิดอย่างนี้ คือง่ายที่จะคิดอย่างนี้ โดยที่ไม่รู้ ว่าความจริงนั่นมันจะเป็นอย่างไร เมื่อคนเขาเห็นว่าไอ้เงินจะเป็นเหตุให้ได้อะไรไปเสียทั้งหมดตามที่เราต้องการ ก็เลยหลงไหลในการได้เงิน ได้เงินมากๆ ถ้าให้พูดตรงๆก็จะพูดว่านักเรียนนักศึกษาทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ ตั้งใจจะเรียนให้สำเร็จเพื่อหวังอะไร เห็นเห็นกันอยู่ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีทั่วไปว่าเพื่อให้มันได้เงิน และเงินนั้นจะไปใช้อะไรได้ตามที่ตัวต้องการ เลยสรุปความว่า ต้องการอะไรได้อย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด นี่เป็นเรื่องความรู้สึกที่อาจจะเกิดขึ้นได้เองตามวิสัยของชาวโลก ที่นี่เมื่อมองดูถึงทางฝ่ายศาสนา เขาก็ยังค้านว่า มันมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า มันก็จะต้องการกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไม่รู้จักอิ่มจักพอ ต้องการอะไรก็ได้ต้องการอะไรก็ได้ต้องการอะไรก็ได้ มันก็ต้องการจนเป็นบ้าเป็นหลังไปเลย มันก็ไม่ถึงที่สุด ที่จะทำให้หยุดความต้องการเสียได้ ทางศาสนาก็จึงถือไปทำนองที่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เราหยุดต้องการอะไรอะไรจะได้นั่นแหละมันดีที่สุด นี่มันเกิดขัดกันขึ้นมาอย่างนี้ เราจะเลือกเอาอย่างไหน มาสิถ้าเราอยากจะถือว่าไอ้ได้ตามที่ต้องการทุกอย่างดีที่สุดก็ลองดู ทำอะไรทำอย่างไร จึงจะได้ทุกอย่างที่เราต้องการ คงคิดว่าหาเงิน หาให้มากแล้วมันก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่แล้วมันก็ไม่ปรากฏว่าเป็นจริงอย่างนั้น เพราะเขาต้องการมากกว่าที่เงินจะมีหรือเงินจะหามาได้เสมอ คิดดูก็จะมองเห็นว่าคนมันต้องการอะไรมากกว่าเงินที่มีอยู่ หรือมากกว่าเงินกว่าเงินที่จะหามาได้ หรือว่าจะได้เงินมาสักเท่าไรเราก็ยังจะใช้ให้มันหมดได้และสิ่งที่ต้องการก็ยังเหลืออยู่สำหรับจะต้องการอีกต่อไป นี่โดยธรรมชาติแล้ว ต้องการอะไรได้อย่างนั้นไปทั้งหมดมันก็ไม่ทำให้เราหยุด หรือเป็นสุข ได้